จ้าจ้าจ้า จ้า อยู่ไหนอ่ะ อ่า มามามาคุย
ใครโทรมา
อ๋อ มาคุยสิ
ใครโทรมาลูก
แม่กง
ใครโทรมาคะ
อากง
อากงเหรอ
เออ
กงไหนอ่ะ
กงเหรอ
กงหล่อไม่เอาอ่ะกงหล่อมาไม่กล้าคุย
กลัวเหรอ
กลัว
กลัวกงเหรอ
ใช่ในเล็กคุยดิ ในเล็กคุยเอง
ทำมันมาเพลงสิ
อ๋อทำมาเพลงอ่ะ มาเพลงเหรือคะ จ้า เดี๋ยวเจอกัน ที่ไหนดี ร้านปูเหรอ ได้ค่ะ บ๊ายบาย
มาเพลงเหรอ